ตื้อดึงไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมะม่วงไปไหนรู้เปล่าพี่ใช้เวลาปลูกเท่าไหร่เฮ้ยทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะแม่งไม่ใช่แล้วเนี่ยแล้วแม่งมาขโมยอะไรเนี่ย
ได้เวลาเริ่มแผนการนะครับผมมี Robux นิดนึงประมาณ258 Robux คือเราต้องเลือกผลที่ราคาแพงที่สุดในสวนมันนะครับจะได้คุ้มๆ <laughs> คือตอนนี้ผมเห็นมัน
Yeah, boy.
on ดิสคอร์ด อยู่นะทุกคนเราจะเข้าไปเนียนนะครับว่ามันทำอะไรอยู่ต่อเพื่อนทำอะไรอ่ะ
อ๋อว่าไงกำลัง AFK รอผลไม้ติดสถานะอยู่เนี่ยเออ
เล่น Grow a Garden เหรออ๋อกูเข้าไปเล่นได้ดิเปิดเซิร์ฟไปอยู่ปะ
อืม เปิดเข้ามาทำอะไร
เล่นไงก็อยากรู้ว่าสวนไปไกลแค่ไหน
โหขอนำเสนออันนี้เลยผลแม่งโคตรใหญ่
จริงเหรอ
เออโคตรใหญ่อะตอนกูทำ short อะไอ้ตรงนี้แม่งลูกโคตรใหญ่เลยกูยังภูมิใจอยู่เลยตอนเนี้ย
มึงรักที่สุดเลยเหรอ
เออรักสัตว์
อุ้ยติด moon ด้วยอุ้ยมันใหญ่จริง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมโคตรใหญ่
อุ้ยติด buff อะไรบ้างเนี่ยมันคือ moon melon ผลนี้กี่ล้านเนี่ย
อันนี้คือ Moon Melon ประมาณลูกละร้อยกว่าล้านได้อยู่ไม่ก็
อ๋อ โอ้โห
น่าจะเกือบพันอยู่มั้งถ้ามันติดดิสโก้ติดอะไรเพิ่มอีกแล้วก็ตรงนี้นี่ลูกพีชลูกพีช
อ๋อ อุ้ยโอ้โหพีชเชี่ยโคตรใหญ่
ใช่ <chuckles> ใหญ่มากใหญ่มากแต่นี้ยังติดไม่เยอะ
มึงใช้เวลากี่วันเนี่ย
วันเดียวเลย AFK
อ๋อแต่อาทิตย์ไปแล้วเหรอ
ใส่สปริงเกอร์ ใช่อาชีพไปแล้วลงแล้ว
อ๋อลงแล้ว
แล้วก็นี่ตรงนี้ต้นทานตะวันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กำลัง
ไหน อ๋อกำลังหา buff
ใช่รอบัฟ
ถ้ากูเดานี่คือมึงใช้ master sprinkler กับแมวนอนใช่ไหม
ใช่ใช่มาสเตอร์ยังมีอยู่เลย
อ๋อ มีเยอะปะ
มีอันเดียวอ่ะเพราะใช้กับอันนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่ามึงขาด buff ดิสโก้ดินี่กูเข้ามาแบบพอดีเลยมึงเอาไปใช้ก่อนก็ได้
เอ๊ะอ่ะแลกกันกูสัตว์เลี้ยงเต็ม
อ๋อโอเค
<chuckles>
มึงไม่ on เซิร์ฟสาธารณะหรอ
บ้าตายดิ <chuckles>
อ๋อ
กูโดนขโมยหมดแน่ถ้ากู on เนี่ยบอกเลย
เออไม่น่าไว้ใจคนสมัยนี้โอ้แต่สวนมึงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยกูไม่ได้เอาดีหลักเข้ามาไงก็เลยไม่มีอะไรเลย
<chuckles> จริง อ่ะ
โอ้
วางดิสโก้อะ
เอ้ยดิสโก้วางได้จริงว่ะตัวไม่ดูนะเนี่ยเจม
<chuckles> อยู่แล้ว
อันไหนมึงคิดว่าแพงสุดในสวนเนี่ย
น่าจะพวกนี้แหละนี่โอ้โหเพิ่งติดเลยเนี่ย Moon Melon เนี่ยตรงนี้
โอ้โหตอนนี้ผมปิดไมค์แล้วทุกคนมันบอกว่ามันภูมิใจกับอันนี้มากเลยทุกคนนี่โอ้ยมันจะโกรธผมไหมวะ
เดี๋ยวกู AFK ตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวไปหาเล่นเกมอื่น
มึงจะรอ AFK ดิสโก้เหรอ
ใช่ก็รอพวกดาวตกมีอะไรลงมาเนี่ย
มันมีดาวตกก็อยู่หรอมันไม่ใช่เอาออกหรอเพื่อน
มีคืนนี้อาจจะมีหวังว่ามันจะตก
อันนี้สวนมึงจริงไหมเนี่ยอันนี้กี่ billion เนี่ย
น่าจะถึงพันล้านอยู่ไอ้กองเนี้ย
แล้วไอ้พีทอะเท่าไหร่อะลองดึงออกมายัง
ยังเดี๋ยวลองดึงลูกเล็กมาขายดูก่อน
โอ้ยแต่มันก็เวอร์อยู่นะเนี่ยอันเบลเลอร์เลย
ล็อกก่อนยังไม่ได้ล็อกเลยลืม
หนูมันโดนขโมยใช่ไหมล่ะล็อกอะ
มันกันตัวเองเก็บแต่ไม่กันคนขโมยก็ไม่เข้าใจว่าทำมาทำไม
มันปรับใหม่เนาะแย่เลยนะกูว่าเคยโดนขโมย
จริง
แล้วหนูมันทำอะไรได้อะหนูขโมยของปะ
วิ่งเร็วเฉยๆเอามาใส่เฉย
อ๋อเราไม่กลัวแบบสัตว์ในสวนมึงแบบขโมยพืชกินหน่อยเหรอ
ๆมันขโมยได้ที่ไหนล่ะยกเว้นจะให้มันเอง
ใช่มันขโมยได้อัปเดตใหม่อ่ะใช่มันลองมันแอบกินด้วยหนูแอบแท้อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ ไม่รู้เนี่ยอุ้ยมันถูกแล้วเนี่ยแค่400,000เองอะไรวะ
ผลนึงอะนะ
เออเนี่ยคนเนี้ย400,000
โอ้โห
ไม่คุ้มเลย
โอเคเพื่อนกูว่าขอ AFK ด้วยกู
ไปอ่ะเหรอ
ไม่กูว่าปลูกผักกับมึงนี่แหละเซิร์ฟมึงดีไงมันมีเพื่อนยังจะได้คูณ 10%
โอเคเดี๋ยวกูหาอะไรทับคีย์บอร์ดไว้ก่อนจะไปเล่น RV ละ
1 hour later.
เอาอะไรทุกคนตอนนี้ผมปิดไปแล้ว <laughs> มันกระโดดรัวๆนะครับคือมันบอกว่ามันรักไอ้นี่มากนะครับมันนำเสนออันนี้ให้ผมเลยนะเดี๋ยวรอสักพักนึงครับเดี๋ยวมันไม่เนียนเลยทุกคนเราดูลาดเรานะครับมันอาจจะหลอกเราอยู่ก็ได้อู้ดวงอู้แม่งดวงดีจริงแอปเปิลทองนะครับโอ้พอได้ทำทุน โอ้ย 20 ล้านโอเคอยู่ๆผมก็มีเงิน20 ล้านเฉยเลยแต่ช่างมันก่อน <laughs> เราจะมีรายล้านให้ได้ทุกคนตอนนี้พี่มาเลยไม่อยู่นะครับคือนี่คือต้นลิลลี่หรออุ้ยต้นใหญ่นะทุกคนผมหาเหลี่ยมก่อนจังหวะนี้แหละทุกคนมันน่าจะเล่น RV เดือดๆนะตอนนี้เราเริ่มจากต้น moon melon นะครับแต่ผมระแวงว่าทุกคนมันอยู่ตรงเนี้ยมันมี3 buff นะครับทุกคนอุ้ยอันนี้กี่ buff ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ <laughs> ผมว่ามันกดแน่เลยทุกคน เช็คราคานะครับ800 ล้านดูโคตรเยอะขนาด5 buff ปะเนี่ยสงสัยอันนี้น่าจะแพงสุดนะทุกคน อุ้ยเฮ้ยมันเข้าเกมทุกคนได้ยินเสียงเกมปะ มีเสียงป้อมทุกคนไปเล่นอยู่อันนี้ผมกำลังเข้า RV นะครับเราไปดูว่ามันจะเล่นจริงหรือเปล่า
ไม่เอ้ยล็อกกูอีกแล้ว มาดิ
มันไม่อยู่จริงเอ้าผมลืมรหัสช่างมันผมว่ามันน่าจะไม่อยู่อะทุกคนจัดเลยนะครับ
เหี้ย เอ้ยเอา dark เอา dark
กี่ล้านวะทุกคนคือมันไม่ได้มองหน้าจอแน่เลย10 ล้านนี่หรอโอ้ไม่เยอะนะครับแต่ผมว่ามันบอกว่าพันล้านมันขี้โม้นี่หว่า
หนูไม่ได้โม้
ทุกคนผมว่าไอ้มูลไม่ได้ตรงนี้แหละน่าสนใจมาก ในร้าน เอาหมดแม่งเลยผมว่าอันนี้น่าจะแพงสุดนะครับ มาเลย เฮ้ยผมเอาไปเยอะมากเลยทุกคน Robux จะหมดแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ห่วงแล้วทุกคนผมว่ามันจะห่วงตรงนู้นมากกว่านะครับพุ่มเล่นกลางของเราถูกโจมตี <laughs> เนี่ยมันหายไปเลยนะคือสวนขาดความสวยงามนะครับถ้าแบบอะไรมันหายประมาณนี้อุ้ยอันนี้เหมือนกันทุกคนอันนี้เป็นโกโก้เนาะ <laughs> เอา Robux ไม่พอแล้วผมไปเติม Robux ก่อนนี่ครับทุกคนเราไปเตรียม Robux มา 4,500 Robux ผมขโมยของมันคนแรกเลยเนี่ยมึงโดนนี่เอาแม่งเกือบหมดสวนเลยทุกคนเอ๊ะมันยังกระโดดอยู่ ตื้อดึง <laughs> ขโมยเยอะๆนะครับเป็นผมก็เสียดายนะครับคือมันดอกใหญ่มากอ่ะกี่ต้นมันเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยผมรวยเลยอะเราขโมยของมันคนเดียวเนี่ย คือดอก pink lily ช่วงนี้คือเป็นกระแสมากต้นหนึ่งจะได้เท่าไหร่เอ่ยลิลลี่แพงนะครับช่วงนี้อันนี้แหละ มาแล้วหนึ่งอันอุ้ยแต่มีต้นทองต้นใหญ่ด้วยคือถ้าตรงนี้หายไปนี่คือสวนไม่สวยของจริงอันเนี้ยขโมยรัวๆทุกคนผมไม่เลือกแล้วเรามี Robux เยอะนะครับทำไมตรงนี้มันไม่โหว่งเลยวะเดี๋ยวนะพิธีการขโมยต้องขึ้นไปข้างบนต้องหาเหลี่ยมนี่โดนเจอแล้วเจอเหลี่ยมแล้ว <laughs> เจอเหลี่ยม <laughs> มาแล้วมันน่าขโมยยากนะถ้าพืชมันเยอะ โอเคได้แล้วต่อไปอันไหนดีทุกคนเอ้ยอันนี้ดีกว่าทุกคนทานตะวันนะครับมนุษย์สาวปลูก <laughs> นี่เดินมาเลยโอ้ moon mango ผมขโมยทั้งหมดอ่ะผมลองขโมยสักลูกนึงแต่ตรงนี้ผมว่าไอ้ moon melon นี่แหละแหล่งเสียดายเลยนะครับ
มาดิมาดิ
moon melon นี่ขโมยไปนี่คือเด่นมากมันมีเป็นกระจุกไง เราต้องรีบทุกคนเดี๋ยวผมจะขโมยอันสุดท้ายพอนะครับเดี๋ยวแม่งมา เรียบร้อย <laughs> ดูราคาดิทุกคนว่าอันเท่าไหร่ผมต้องทำเวลานะผมกลัวมันมาก่อนเท่าไหร่ปะคะ 50 ล้านผมน่าจะเป็นแบบ billionaire ได้เลยทุกคนตอนนี้ <laughs> คนเดียวเสีย Robux ไปประมาณ 700-800 นี่แหละเยอะมากมันน่าจะแบบกด RV มันอยู่ทุกคนตอนนี้กระโดดหยองๆเลยอยู่ๆก็รวยขึ้นมา <laughs> รอเพื่อนเดี๋ยวกูจะไปแล้วนะ
เอ้ากูกำลังเล่นอยู่เลย
เหรอ ไปแล้วเนี่ยโอเคเพื่อนกูไปแล้วนะ
โอเค
เหมือนในฟิล์มจะ on อยู่นะครับ <laughs> กูหามันก่อนเหรอเพื่อนอยู่เปล่า
โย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 
ทำไรอ่ะ
เอ้ยปลูกสวน
AFK หา buff เหรอ
ใช่ใช่รออีเวนต์นี่อยู่ฟ้าผ่า
กูว่าแบบกูหารีวิวส่วนยูทูบเบอร์อ่ะมึงก็มีต้อง100 sub อ่ะขอแบบรีวิวได้เปล่า
ได้ได้ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยจอยตามมาเลยครับ ผมมีทานตะวันยักษ์ด้วยแค่นั้นแหละเข้ามาดูเลย
เข้ารักเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวจอยไปจอยไป
ได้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 
อุ้ย buff เยอะนะเนี่ย
มีสามสี่บับเองมันไม่ค่อยมาไม่ค่อยได้ออน
ทำไมสวนมึงสวยยังเนี่ย
แน่นอนบรรจงทำตัว
มึงมีต้นไหนที่มึงแบบรักไหมฟิล์ม
ชอบจริงๆก็จะมีเนี่ยไอ้ทานตะวันที่รอเก็บไว้ขายแล้วก็เอมเบอร์สามต้นเนี่ยเยอะเยอะเยอะ
อ๋อเอมเบอร์แต่เอมเบอร์ buff ไม่ค่อยเยอะนี่
ใช่มันไม่เยอะมันเพิ่งปลูกไง้อันเนี้ย
โอ มึงอยากได้ buff อะไรอ่ะ
อยากได้ไอ้นี่ไอ้ดิสโก้ใส่ไอ้นี่ทานตะวันอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ยืมนะเอาไหมเดี๋ยวกูให้ยืมดิสโก้
ไอ้ ได้เลยครับพี่อุ้ยใจดีแท้
เดี๋ยวให้ยืมแต่ขอรีวิวสวนก่อนได้เปล่ารีวิวสวน
ได้ได้เลยเต็มที่เต็มที่ไหนมีอะไรอะไรบ้างอะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสีห่อสองห่อใส่ไข่
โอ้ไม่มีอะไรเลย เอ้ยเอ้ยทานตะวันกูหายไอ้มึงขโมยของกูเออ
ไม่ได้ขโมย
ไอ้ท่ามึงขโมยทานตะวันกู
กูไม่ได้ขโมย
มึงไม่ขโมยอะไรเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย
ขโมยอะไรวะไม่ม
เอามันหายอ่ะ
ี หอยทากมันกินหรือเปล่าฟิล์ม
ไม่มีไม่มีไม่กินไม่กินเป็นพ่อแม่งเหย ปลูกตั้งนานเป็นวันน่ะแม่งไอ้เหี้ยขโมยเอมเบอร์กูอีกโอ้ยเหี้ยเอ้ยขโมยไปทำอะไรวะมันยังถูกๆอยู่เลย
วาย วาย สนุกไง สนุกไง ไหนรีวิวสวนหน่อยแบบจะอัดคลิปแล้วเนี่ย
วันนี้รีวิวเลยเหี้ยเอ้ย
จะอัดคลิปพูดจริง
แม่ง
หยอกเล่นเดี๋ยวคืนก็ล่ะลงมาแค่นี้เอง
โกดี้ปลูกตั้งนานน่ะโอ้โหมาสเตอร์สปริงเกอร์หาอย่างยาก
อันนี้ต้นอะไรอ่ะเพื่อน
เนี่ย
เนี่ยอ้อยเหรอ
อ๋อต้นไผ่อันนี้ตั้งเป็นแถวไว้เนี่ยอย่าขโมยนะอย่าขโมยของกูอีกนะ
ไม่ขโมยขโมยได้ไงก็เป็นแถวไงมันดูแพงเนาะ
เออแพงดิโอ้โหต้นยังใหญ่เฮ้ยมันขึ้นแจ้งเตือนแล้วไอ้มึงขโมยของกูไอ้
เฮ้ย ขายดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ กูรวยบีม137 ล้าน
เหี้ย โอ้ยเอ้ย ไอ้ชาเอ้ยแม่งเอาของกูไป
เร็วไอจีมันเข้ามาทุกคนฮัลโหลเพื่อนมีอะไร
เพื่อน
หยิบไหมล่ะทีเนี้ย
อิ่มอะไรอ่ะ
มาดูดิมันขโมยของกู
หยิบไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ขโมยอะไร
แม่งขโมยของกูหมดเลยดอกทานตะวันกูยังไม่ติดเลยก็ขโมยไปเนาะ
ของมึงไม่ติดไอ้ของกูแม่งติดแต่แม่งไปหมดเลยเหี้ยอ๋อแม่ง
กูอุตส่าห์จะทำให้แม่งติดบัฟแม่งอุตส่าห์ดอกอย่างใหญ่เมื่อ
งาน
ไม่ได้ขโมย
กี้
มาสเตอร์สปริงเกอร์กูเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิล์มมันขโมยมึงดูเงินกูดิมีนิดเดียวเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยมีนิดเดียวก็เหี้ยละแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงดูดิไอ้สัตว์
มาดิ เออว่ะเหี้ย
หยิบไหมล่ะ
Bye, have a great time.
ทุกคนเราหนีกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปคืนมาที่หลังนะทุกคน เอ็ม
ว่าไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาช่วยกูหน่อยดิ
ได้ดิ
เฮ้ย มึงไปทำอะไรมา
<laughs> เรียกผมว่ามะม่วงสายลับ
มึงใช้กี่ Robux เนี่ยเจม
140
โอ้โหเราจะไปแกล้งพี่ไอรอนแมน เตอเตอเตอ ไม่ใช่พี่ไอรอนเฉย
<laughs> โอเค
ปลอมตัวเป็นมะม่วงนี่แหละแล้วมันก็ไปขโมยผักที่แพงที่สุดของเขา
ได้
มึงว่าเขาจะโกรธไหมวะ
ไม่หรอกมั้ง อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเขาชวนผมมานะ
<laughs> ดึก เอ้ยมึงพูดนี่เอ้ย
A few moments later.
ส่วนเราคนต่อไปเนี่ยที่เราจะรีวิวนะครับก็คือนี่
โอ้ยคนคุ้นๆนะเนี่ยคุณหน้าตาคนเนี่ยเหมือนเคยเจอกันแล้ว
เอ้า สวัสดีครับพี่ไอรอนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
พี่คิดว่าสวนตัวเองสวยไหมพี่
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งใน Grow a Garden อ่ะ
ที่หนึ่งโอ้อาสวนอันไหนแพงสุดพี่
ไม่น่าใจเนี่ยแพงสุด
เฮ้ยโชว์และคุณโชว์และคุณนู่นพี่เห็นทางนู้นไหมพี่
โอ้โอเคเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ก็เป็นได้แค่แมงวันแหละ
โอ้ยคุณนะครับเนี่ย
มาเดี๋ยวเรามารีวิวสวนพี่ไอรอนนะครับถ้าพี่ได้6คะแนนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ตัวเลยนี่ดิสโก้
เฮ้ยเอาดี
เอ้ยให้จริงนะให้จริง
เฮ้ยได้มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้โหพี่เข้าอย่างงี้ก็มาแอคช็อปเลยพี่
<laughs>
อุ้ยอุ้ยลูกใหญ่พี่
โอ้ย
ลูกนี้น่ารักนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
ไม่มีทุกคนคิดว่าให้คะแนนสวนพี่ไอรอนกี่คะแนนก็คอมเมนต์มานะครับ
10ครับ10 10 10เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำแป๊บนึง
ได้พี่โอเคครับ
โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทุกคนครับตอนนี้พี่ไอรอนไปเข้าห้องน้ำผมจะเรียกพี่มารู้มา นี่ไงทุกคนมารู้มาแล้วนะครับมะม่วงสายลับ ขโมยแม่งเลยนะครับทุกคน <laughs> พี่เขาไม่อยู่ คือผมเล็งถั่วนี้ไว้นะครับมันมาเลยมันมาเลยอุ้ย เชี่ยถั่ว ราคาเท่าไหร่วะทุกคนโอ้โห5 ล้านนี่ทุกคนเราเจอเหรียญขโมยมะม่วงยักษ์แล้วเอาเลย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรหาย
อะไรพี่ ฮะ ไม่มีพี่ไม่มี
มันขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยมะม่วงไปไหน
ไม่รู้
เอาแล้วที่ดูตอนแรกอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
มะม่วงสายลับ
รู้เปล่าพี่ใช้เวลาปลูกเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ขำๆไง
พี่ไม่ขำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ผมกลับดีแล้ว
เฮ้ยทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะแม่งไม่ใช่แล้วเนี่ยสาแบบอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะแล้วแม่งมาขโมยอะไรเนี่ย